ตำแหน่งที่คุณหมอกฤตไทจะได้เป็นอนาคตรุ่งมาก แต่กลับตรวจเจอมะเร็งระยะสุดท้าย คนเราเกิดมาชีวิตหนึ่งก็คงคาดหวังว่าอยากได้ทำตามความฝันของตัวเองให้สำเร็จ ทั้งเรียนจบจากมหาวิทยาลัย ทำงานที่มีความมั่นคง มีรายได้ที่ดี มีชีวิตรักที่มีความสุข แต่ว่าทุกอย่างที่เราสร้างมาทั้งหมดอาจจะพังครืดลงไปเลยจากอุบัติเหตุบางอย่าง หรือกระทั่งการพบว่าเรากำลังเป็นโรคร้าย ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณหมอกฤตไทได้เปิดเพจที่มีชื่อว่า สู้ดิวะ ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องราวชีวิตของคุณหมอที่ทำทุกอย่างได้ดีมาตลอด ทั้งเรื่องการเรียนที่จบจากคณะแพทยศาสตร์ เรียนจบเฉพาะทางสองสาขา และปริญญาโทอีกหนึ่งสาขา ตอนนี้คุณหมอกำลังจะได้บรรจุเป็นอาจารย์หมอ แล้วก็กำลังจะแต่งงานด้วย กำลังจะสร้างบ้าน แต่ว่าสุดท้ายทุกอย่างกลับพลิกผัน เมื่อคุณหมอตรวจเจอว่าตนเองเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย นั่นเองล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางทีมงานค่ะ